ปัจจุบันนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ผู้คนให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิต ส่งผลให้แนวโน้มการเข้ารับบริการจากนักวิชาชีพด้านสุขภาพจิตมีมากขึ้นเรื่อยๆ รายการ Safe Zone Podcast จึงได้ร่วมจัดทำกิจกรรม Safe Zone Talk เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ในฝั่งของผู้ให้บริการ ควบคู่ไปกับการขับเคลื่อนเรื่องสุขภาพจิตได้มากขึ้น โดยภายในงาน Safe Zone Talk ได้เชิญวิทยากรกันถึง สอง ช่วง คือ การเสวนา ผลกระทบจากความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศ ซึ่งได้เปิดมุมมองถึงผลกระทบที่เกิดจากความรุนแรง รวมถึงการป้องกันและแก้ไขปัญหา และการช่วยเหลือที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน อีกเสวนาคือ Safe Therapy ในจิตบำบัด อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ ที่พูดถึงความเข้าใจในประเด็นของจรรยาบรรณวิชาชีพจิตวิทยา เช่น ประเด็นเรื่องของการสัมผัส ระหว่างนักบำบัดและผู้รับบริการ และเรื่องความสัมพันธ์เชิงวิชาชีพ ที่นักบำบัดควรหลีกเลี่ยงการมีความสัมพันธ์กับผู้ให้บริการในลักษณะอื่น ฉะนั้นสิ่งที่ Safe Zone กำลังทำอยู่คือ ทำให้คนที่ต้องการรับคำปรึกษาได้มีพื้นที่ปลอดภัย และคนที่ต้องการทำความเข้าใจ จะสามารถเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนอื่นๆได้ต่อไป ใครฟังแล้วชอบ สามารถติดตามผลงานต่อไปของ Safe Zone Thailand ได้ เพื่อร่วมผลักดันให้สังคมเราเป็นสังคมที่ปลอดภัยกันนะคะ